สวัสดีครับ
พ่อพี่อยู่สวนหลังบ้าน เดี๋ยวพี่พาไปนะ
ครับ ผมขอคุยกับคนไข้ได้ไหมครับ
ได้จ้ะ
ขอบคุณครับ คุณตาครับ ทำไมคุณตาถึงไม่ยอมทานยาตามที่หมอสั่งไว้ล่ะครับ ลูกสาวของคุณตาเนี่ย เขาเป็นห่วงคุณตามากเลยนะครับ นั่นใช่รูปของคุณตากับเพื่อนตอนที่สมัยยังหนุ่มๆอยู่หรือเปล่าครับ
ใช่ คนในรูปคือฉัน และเพื่อนของฉันเอง
แล้วคนไหนคือคุณตาเหรอครับ เร็วสิ
เอ็งจะรีบเดินไปไหน ชม ข้าตามไม่ทันแล้ว
เอ็งเดินช้าเองอะรีบตามข้ามาเร็ว เอ็งยิ้มอะไรของเอ็งอะข้าเห็นนะว่าเอ็งกำลังยิ้มอยู่อะ
เปล่า ข้าก็ยิ้มไปงั้นแหละ
ก็แล้วไป ข้าก็นึกว่า เอ็งจะหลงใหลในใบหน้าของข้าแล้วเสียอีก
แล้วเอ็งและข้ามามีอะไร ถ้าหลวงตารู้ว่าข้าออกมา ข้าต้องโดนดุแน่เลย
หลวงตาไม่รู้หรอกว่าเอ็งออกมา
เอ็งไปทำอะไรมา ถึงได้กลับเอาป่านนี้
ผมไปเล่นกับเพื่อนแถวนี้มาแหละครับพ่อ
เล่นกับเพื่อนอะไรวะ มึงอย่ามาโกหกกูด้วยชม แล้วที่มึงอ่ะ ไปนั่งทำพ่อรักกับผู้ชายอยู่ในสวนกลางวันแสกๆอ่ะ มันหมายความว่ายังไง กูคนที่เป็นพ่อมึงนะ พอรู้ว่ามึงไปทำตัวผิดเพศแบบนั้นน่ะกูไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนแล้ว แล้วป่านนี้นะเว้ย ไอ้พวกชาวบ้านมันคงไปลือซัดหนาหูว่ากูอ่ะมีลูกผิดเพศอย่างมึงไอ้ชม
พ่อ พ่อ
ไอ้ชม มึงก็แต่งงานได้แล้วนะ กูไปดูลูกเจ้าสาวลงสีไว้ให้มึงเรียบร้อยแล้ว แล้วถ้ามึงไม่แต่งนะเว้ย มึงไม่ต้องมาเรียกกูเป็นพ่ออีกเลย มึงเข้าใจไหม
จ้ะพ่อ
ดีใจไหมลูกเพื่อนจะได้ผัวแล้วเนี่ย ไปเวลาส่งแบตแล้วลูกส่งแบตให้น้องได้ลูก
พี่ไลดีใจด้วยนะ รักกันนานๆนะ
พี่ไลด้วยนะ มีความสุขมากๆนะ
ไปกลับกันเถอะเจอกันนะพี่ไล
เจอกันนะ แล้วเองรักกันนานๆนะ ไว้เจอกันใหม่นะ เห็นไหมไว้เจอกัน
ชกานี่
ข้าขอให้เองทั้งคู่ รักกันนานๆนะ
เอ็งทำอย่างนั้นทำไมชกา
ข้าทำอะไร
ก็ที่เอ็งแต่งตัวเป็นผู้หญิงไปงานแต่งข้า เอ็งทำอย่างนั้นทำไม
เอ็งไม่รักข้าแล้วเหรอ
ข้าจะรักเอ็งได้ยังไง ถึงเอ็งจะแต่งตัวเป็นผู้หญิง แต่ข้างในตัวเอ็งเป็นผู้ชายอะ เอ็งก็รู้ไม่ใช่เหรอชกา ว่าไม่มีใครยอมรับรักที่เกิดจากเพศเดียวกันได้อะ
ทั้งชีวิตนี้ ข้ามีแต่เองนะ ชม
ข้าขอโทษนะชกา ข้าต้องไปแล้ว
คำขอโทษของเองอะ มันไม่ทำให้ข้าดีขึ้นหรอกนะ
หรือเอ็งจะต้องให้ข้าตายก่อน เอ็งถึงจะพอใจ
ไปเร็วไอ้ชมมันโดดน้ำตาย
ฮะที่ไหน
บ่อหลังนะ
โอ้ยดูมันได้ไม่น่าเลย
ไปมึงคิดสั้นอย่างนี้
ชม ชม ชม
ชม
คุยกันมาก่อนชม
พ่อ
ชม ชมคุยกันมาก่อน ชม
ทำไมมึงคิดสั้นอย่างนี้
คุยกันมาก่อน คุยกันมาก่อน
แล้วพ่อจะอยู่กับใครนะชม
ชม
ในที่สุด ข้าก็ได้เจอเอง
ฉันรักเธอ
ชม
รักเธอ ด้วยความไว้วัน ว่าสักวัน ฉันคงถูกทอดทิ้ง ไม่นานเท่าไร แล้วเธอก็ไปจากฉันจริงๆ เธอ ทอดทิ้ง ให้อาลัยอยู่กับความรัก